นะครับ รับกะทิเพิ่มไหม กินกะทิมากไม่ดีท่านผู้ชมนะ จะเอาลำโพงไปเปิดเพลงเต้นไปทันไหมครับพี่ลำบากครับนะฮะ ไม่ทันแล้วล่ะ ก็ไปไหนกันนะ
ไม่รู้เลย
วันนี้มันมาก
ครับวันนี้เอาละ วันนี้พอของมา แบบผิดแผนนะครับ ถ้าเกิดจังหวะเจอได้ที่
เดี๋ยวก่อน
ผมมาเราเห็นครับเอาละครับการยิงครับ
เยี่ยมมอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวเขาจอดซ้ายก่อนครับ
เข้านู่นก่อนเข้านู่นก่อนเข้านู่นก่อนดับเครื่องก่อนดับเครื่อง
เดี๋ยวผมจอดให้ผมจอดให้